อันนี้พี่ไงฝั่งลาว
เอาละบ่เนี่ย
เอาแล้ว
เอาละบ่
แห่ง Lifestyle
ดีใจเด้อที่ได้เห็นกัน
ไม่
มื้อแรงปิ้งเป็ด
เกินได้ไหม
เกินเลย
มื้อนี้เท่าที่ฮู้ๆมากก็คือนางแบบเฮานี่เป๊ะสุดานุนี
5 ดาวระดับ5 ดาว
เพิ่นว่า5 ดาวอันนี้ให้6มื้อนี้ม่วนๆม่วนๆม่วนๆมื้อนี้อัน staff มื้อนี้บ่ทาย
แม่นว่า
แม่น
แล้วก็จะไปเสียใจไม่ได้
อยู่ขอจับรีเฟกอยู่เคียงข้างนางแบบกับพ่อล่ะ
ถ่ายรูปพนักงาน
ครับ
ครับผม
ครับ
เอาจะมาฟังเพลง
บ่เจ้า
บ่เจ้า
เอาเห็นเต็มๆครับเดี๋ยวซีโอเราจะได้มีกำลังใจทำงานครับ
ครับเพราะว่าไม่ได้มาครับวันนี้
ตัวนะครับ
เล็กๆน้อยๆเนาะบ่หลายเนาะ8 คน สตาฟ28 ไทยมันม้วนเนาะมีหลายๆทีมมีปรับเปลี่ยนไปตามเวลาเนาะตามแสงตาม
เป็นคนที่บ่มักเว้าแต่ว่าหากจับไม้แล้วบ่วางบ่เป็นเนาะเจ้าสบายดีข้าพเจ้า
ติดทำแนวไม่รอเลย
นายศิริศักดิ์บ่แก้วเด้อเป็นอาชีพหลักก็เป็นถ่ายรูปเนาะอาชีพรองก็เป็นนายกอบตอาชีพหลักเป็นถ่ายรูปนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาซอยงานทริปโปลี่ยูน่าเนาะได้ขนสภากำลังจากฝั่งไทยเป็นสตาฟอยู่ประมาณ20 กว่าชีวิต 28 ชีวิตเนาะเพื่อจะมาดูแลเบิ่งแยงพี่น้องสังคมไทยรูปจากทางสปป.ลาวนะครับแล้วก็นี่ก็มีทางถ่ายรูปทางฝั่งไทยนะครับถือว่าเป็นลูกทิพย์ทั้งสองท่านนะครับพวกผมก็ได้ประกบมาตั้งแต่ขับสะพานมาแล้วนะครับพวกผม10 คนนะครับดูแลลูก12 คนนะครับ
เป็นอย่างดีเลย
อย่างดีเลยอุ้มขึ้นรถเลยครับ บางคนกับบอกกล้าจ่าไหนดูย่านน้อยมาเอาไปเอามาแล้วบ่ได้ยังจักอย่างเบื่อเบ้อเนาะ